ทำเอาคนเป็นแม่อย่างแม่เป้ย ปานวาดแทบทรุดเลยครับ หลังจากรู้ว่าลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องปาลินต้องเข้าผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์และก็ต่อมทอนซิลนะครับ ซึ่งต่อมอะดีนอยด์โตขนาด 90% ทำให้มีอาการหายใจลำบาก รักษาไม่ได้ต้องผ่าตัดเท่านั้นครับ งานนี้หัวอกของคนเป็นแม่ยอมรับด้วยเสียงสั่นเครือเลยว่าทั้งเจ็บปวด กังวล แล้วก็กลัว อยากเจ็บแทนลูก จากที่คิดว่าตัวเองเข้มแข็งพอสุดท้ายก็ไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิดครับ
คือเป้ยก็สังเกตว่าทำไมเขาหายใจแรง นั่งระบายสีก็หายใจแรง ก็เลยเอ๊ะ คุยกับคุณพ่อคุยกับทุกคนนะคะคุยกับผู้ใหญ่ทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนก็บอกไม่มีอะไรแต่เราอ่ะด้วยความที่พี่โปรดเป็นมาก่อน สัญชาตญาณความเป็นแม่เนาะ พาไปตรวจดีกว่า ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่า ก้อนไอ้ต่อมเนี้ยค่ะมันโตขนาด 90% ซึ่งแบบน้องก็จะมีทางเดินหายใจแบบเพียงแค่ 10% เท่านั้น รักษาไม่ได้คือต้องผ่าอย่างเดียวคือสำหรับเป้ยก็งงใจตัวเอง เป้ยก็แปลกเหมือนกันว่า อย่างถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูกเนี่ยหรือว่าใครจะมาทำร้ายลูกเนี่ยเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแม่ที่แข็งแกร่งมากๆอ่ะ แต่พอเรื่องความเจ็บความป่วยของลูกอ่ะทำไมอยู่ๆเราอ่อนแอก็ภาวนา คือ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คือถ้าคิดว่า อยากเป็นแทนได้ไหม ไม่อยากให้ลูก
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ